ค่ะ สวัสดีค่ะ จากบ้านสวนอุ่นใจนะคะ วันนี้จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนคนหนึ่งนะคะ ที่สอบถามเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของต้นมะกล่ำนะคะ เอ่อ เพื่อนถามเข้ามาว่าที่บ้านเนี่ยปลูกต้นมะกล่ำเอาไว้ แล้วได้ข้อมูลนะคะ ว่าต้นมะกล่ำเนี่ยเมล็ดเขามีพิษแรงมากนะคะ ก็เลยจะตัดทิ้งนะ วันนี้เราก็เลยจะมาเอ่ออธิบายนะคะ เกี่ยวกับเอ่อแชร์ข้อมูลน่ะเนอะเกี่ยวกับต้นมะกล่ำนะคะ ว่าต้นมะกล่ำเนี่ยแบ่งออกมาเป็นสองชนิดนะคะ ต้นมะกล่ำต้นกับต้นมะกล่ำเครือนะคะเอ่อต้นมะกล่ำต้นเนี่ยก็คือเป็นไม้ยืนต้นนะคะ เป็นลักษณะไม้ยืนต้นเลยนะเขาจะไม่มีพิษนะคะ ส่วนต้นมะกล่ำเครือนะคะ เป็นลักษณะเถาเลื้อยจะมีพิษนะคะ พิษแรงด้วยนะคะ วันนี้ก็เลยจะพามาดูต้นมะกล่ำต้นที่บ้านปลูกไว้นะคะ อันนี้ปลูกได้สองปีแล้วนะ อ่า
ก็ลักษณะเป็นไม้ยืนต้นเลยครับ
เป็นไม้ยืนต้นสูงเลย
สูง พอสมควรนะฮะ
สูงเต็มที่ก็หลายเมตรเลยนะคะหลายสิบเมตรเลยนะคะ
หลายสิบนะฮะ
นี่ ลักษณะใบก็จะเป็นปีกขนนกนะ นี่
เป็นลักษณะใบเป็นอย่างนี้
ลักษณะใบแบบนี้คล้ายๆใบมะขามนะคะ ส่วนลักษณะฝัก ฝักก็จะเป็นลักษณะฝักยาวๆนะ ยาวๆเลยนะ และนี่เป็นฝักแก่เขาก็จะเริ่มม้วน ม้วนเปลือกนะ เพื่อที่จะดีดเอาเมล็ดออกนะ อันนี้เป็นเมล็ดของเขานะ เมล็ดก็จะมีสีแดงสดเลยนะคะ อืม
แดงแป๊ดเลย
แดงแป๊ดเลย
แดงมากนะครับ
อืม ซึ่งเมล็ดเนี่ยก็สามารถที่จะนำไปทำรับประทานได้นะคะ อย่างเช่น เอาไปตากแห้ง บดผง ผสมน้ำผึ้งนะคะ ก็คือรักษาพวกอาการหนองใน ริดสีดวงได้นะคะ อืม ซึ่งจะ
มะกล่ำต้นนะมะกล่ำต้นนะ
นี่ นี่มะกล่ำต้นนะ ไม่มีพิษกินได้นะ
<laughs>
ส่วนอีกตัวหนึ่งก็คือมะกล่ำเครือ ลักษณะก็คือลักษณะใบเนี่ยคล้ายกันมากนะ แต่ลักษณะลำต้นอย่างที่บอกอ่ะ มันคือเป็นไม้เถานะ
เราก็ไม่ได้ปลูกไว้นะเพราะว่าที่บ้านก็มีเด็กเหมือนกันก็เลยไม่ได้ปลูก
เราไม่ได้ปลูกไว้ เออเพราะว่าที่บ้านมีเด็กก็เลยไม่ปลูกไว้ เพราะว่าอันตราย เพราะว่าพอลูกเห็นสีแดงๆ เม็ดเม็ดก็คล้ายๆกันนะ แต่ว่าเม็ดมะกล่ำเครือเนี่ยเขาจะมีหัวแต้มดำๆอยู่นะแต่อันนี้ไม่มีนะ
เนี่ยตรงนี้ ครับ
เออ ก็คือถ้าเด็กเห็นเนี่ยเขาก็จะชอบมาเล่นนะคะ เพราะว่าสี
มันสีมันเหมือน
ลูกกวาดอืมบางทีอมเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ย
ลูกกวาดลูกกวาดนะครับอืม
ถ้าเป็นมะกล่ำเครือเนี่ยก็คืออันตรายมาก ถ้ารับประทานไปแค่หนึ่งถึงสองเม็ดเนี่ยก็คือ
อืม ถึงชีวิต
มีโอกาสเสียชีวิตได้
อืม
เพราะว่าจะทำให้ระบบทางเดินอาหารเนี่ยมันอักเสบรุนแรงมากนะคะ อืม แล้วก็กระทบกระเทือนไปถึงระบบอื่นๆของร่างกาย ก็เลยทำให้มีโอกาสที่จะเสียชีวิตสูงนะคะอืม
อืม
วันนี้ก็เลยจะมาอธิบายเกี่ยวกับต้นมะกล่ำเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ
อืม ก็คือมะกล่ำต้นเนี่ยปลูกได้
ปลูกได้เลย
นะครับ ไม่มี
ไม่มีไม่มีพิษไม่มีภัยนะคะทุกส่วนสามารถทำเป็นยาได้หมดนะค่ะ
ปัญหาอะไร ไม่มีพัด <laughs> นะครับ ครับ ที่ที่ควรหลีกเลี่ยงก็คือเป็นมะกล่ำที่เป็นลักษณะของเป็นเครือ
มะกล่ำเครือ เครือเป็นเครือเป็นเถานะ
เนาะ
ต้องหลีกเลี่ยงเลยนะคะ
อ่า
ตัวนี้
ครับผม
ค่ะ ก็ฝากคลิปสมุนไพรดีๆเอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดติดตาม subscribe ช่องให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย